คุณเคยอยู่ในเมืองที่ห้ามขโมยกันไหมคะ ห้ามวิ่ง ห้ามเสียงดังตอนกลางคืน แต่วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเมืองที่ห้ามตาย ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด ถ้าคุณเผลอตายที่นี่ คุณอาจจะได้ติดคุกแม้แต่ตอนเป็นศพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลองเยียเบียน เมืองเล็กๆ บนหมู่เกาะสฟาลบาร์ด ประเทศนอร์เวย์ เมืองที่อากาศหนาวติดลบตลอดทั้งปี หนาวจนกระดูกยังสะดุ้ง เมืองที่มีหมีขั้วโลกมากกว่าคน และที่สำคัญไม่มีใครตายได้ที่นี่
Oh no!
เพราะดินที่นี่เป็นดินเยือกแข็งถาวรค่ะ ศพที่ถูกฝังจะไม่ย่อยสลาย แปลว่าไม่เน่า ไม่หาย ไม่ไปไหน จนวันหนึ่งในปี พันเก้าร้อยห้าสิบ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการขุดหลุมศพเก่าขึ้นมา แล้วพบว่าศพที่ตายจากไข้หวัดสเปนในปี พันเก้าร้อยสิบแปด ยังอยู่ครบ พร้อมไวรัสที่อาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ แต่ทางรัฐก็ได้ออกมาตรการสุดแปลก ตั้งแต่นั้นมาลองเยเบียนก็กลายเป็นเมืองที่ห้ามตายโดยพฤตินัย ไม่มีเมรุ ไม่มีสุสาน ไม่มีพิธีเผา มีแต่ตายที่นี่คือเรื่องที่ผิดกฎหมาย ถ้าใครใกล้ตาย หมอจะรีบส่งกลับฝั่งทันที สายการบินนี้มีชื่อเล่นว่ากลับไปตายที่บ้านกันดีกว่า และเมืองนี้นะคะ ก็ยังมีกฎที่สุดเพี้ยน เมืองนี้ยังมีความพิลึกอีกหลายอย่างเช่น ห้ามเลี้ยงแมว เพราะแมวอาจจะไปล่านกท้องถิ่นที่ใกล้สูญพันธุ์ ห้ามออกนอกเมืองโดยไม่พกปืน เพราะคุณอาจจะเจอหมีขั้วโลกที่อาจจะทำร้ายคุณก็ได้ ให้ซื้อเหล้าแบบจำกัด เพราะกลัวคนเมาแล้วเดินออกไปโดนหมีงับเข้าได้ สรุปคือตายก็ไม่ได้ เมาก็ไม่ได้ จะเลี้ยงแมวก็นก และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เมืองนี้เป็นเมืองสุดเท่ เมืองนี้ก็ยังเป็นที่เก็บเมล็ดพันธุ์พืชของโลก เผื่อว่าวันหนึ่งโลกจะแตก นิวเคลียร์จะลง มนุษยชาติอาจจะล่มสลาย ถ้าโลกรีเซ็ตใหม่ ลองเยียเบียน อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษย์รุ่นต่อไปก็ได้ค่ะ สรุปนะคะ ลองเยียเบียน เป็นเมืองสงบสุดขั้ว สงบจนแม้กระทั่งความตายก็ต้องขออนุญาตก่อนมาเยือน ถ้าคุณเผลอตายที่นี่แล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่ผิดกฎหมาย แต่อาจจะเป็นภัยต่อมนุษยชาติก็ได้เลยนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องแปลกๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รายการโลกนี้ไม่ธรรมดา ตอนหน้าเราจะพาคุณไปที่หมู่บ้านห้ามโกหก เพราะทุกคนที่นั่นอ่านใจคุณได้ อยากรู้ไหมว่าใครโกหกหนักที่สุดในหมู่บ้าน เจอกันตอนหน้า ขอบคุณค่ะ